ทำไมเล่าปี่จึงไม่ส่งให้จูล่งไปเฝ้าเกงจิ๋วแต่ส่งกวนอูไปเฝ้าเกงจิ๋วแทน เล่าปี่จักรพรรดิแห่งจกก๊กหรือสู่ฮั่นเป็นจักรพรรดิหนึ่งในสามในยุคสามก๊กเล่าปี่มีดินแดนที่สำคัญอยู่สองดินแดนหลักๆหนึ่งก็คือดินแดนเกงจิ๋วซึ่งสามารถสัญจรทางน้ำสามารถเคลื่อนย้ายสรรพกำลังและเป็นเมืองหน้าด่านที่มีความสำคัญยิ่งอีกเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นรากฐานสำคัญนั่นก็คือเสฉวนนะเป็นดินแดนแคว้นเสฉวนแล้วก็มีฮันตงเนี่ยอยู่ใกล้ๆเล่าปี่มีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองเซงโตหรือเฉิงตูในยุคปัจจุบันแถบๆนั้นเป็นดินแดนแถบเสฉวนที่กว้างใหญ่เป็นศูนย์กลางอำนาจของสู่ฮั่นในขณะที่เล่าปี่นั้นส่งให้กวนอูไปเฝ้าเกงจิ๋วคำถามคือทำไมไม่ส่งจูล่งไปเฝ้าเกงจิ๋วคำตอบก็คือความไว้วางใจในน้องชายของตนเองมากกว่าลูกน้องอย่างจูล่งต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความสามารถอาจจะใกล้เคียงกันแต่ความไว้วางใจแทนที่กันไม่ได้คนที่สาบานในสวนท้อร่วมกันมาไหนเลยจะมีคุณค่าน้อยไปกว่าคนที่มาทีหลังและเป็นลูกน้องแม้จะมีความใกล้ชิดแม้จะมีความภักดีแต่น้องย่อมสำคัญกว่าลูกน้องดังนั้นเล่าปี่จึงได้ส่งให้กวนอูไปทำการเฝ้าเมืองเกงจิ๋วมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วกวนอูก็ทำอย่างสุดกำลังแม้ว่าท้ายที่สุดจะเสียเกงจิ๋วให้กับง่อก๊ก